สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับกุ๊กกูนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม LINE Ranger เนาะแล้วก็ที่ไม่ได้ลงคลิปเลยเนี่ยต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะคะเพราะว่ากูเนี่ยติด ภารกิจมากๆเลยนะคะ <laughs> ทำให้ไม่ได้ลงคลิปเลยนะแต่วันนี้เรากลับมาลงกันแล้วนะแล้วก็จะพยายามที่จะลงกันต่อไปนะคะ วันนี้เนี่ย ต้องมาลงแล้วล่ะเพราะว่ามันมีการอัปเดตใหม่สำหรับเกม LINE Ranger เนาะก็เกมนี้นะคะตอนนี้ก็จริงๆกุ๊กกุ๊กก็ยังเล่นอยู่นะยัง login เข้าอยู่นู่นนี่นั่นแต่ว่าอาจจะไม่ได้เล่นเยอะอะไรเงี้ย นะก็สำหรับวันนี้นะคะสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาได้เห็นกันเลยนะก็คือเรื่องของกิจกรรมที่เป็นการ login ของเกม LINE Ranger ค่ะจะเห็นได้ว่าตัว login event เนี่ยโหบอกเลยว่า เขาให้ของดีมากๆเพราะว่าเมื่อ login ติดต่อกันจนถึงวันที่ 25 เนี่ยเราจะได้กบม่วงเลยนะจ๊ะกบม่วง 8 ดาวเนาะแล้วก็วันที่ 28 เนี่ยจะได้เป็นกบดำด้วยนะคะซึ่งก็ดีงามมาก สำหรับ การแจกของฟรีในรอบนี้นะซึ่ง เขาก็มีเหตุผลในการแจกเนาะเพราะว่ามันคือ 8 anniversary Gacha Ticket มันเป็น 8 anniversary birthday event นั่นเองนะคะก็คือมันเป็นการครบรอบ 8 ปีทุกคนเกม LINE Ranger ครบรอบ 8 ปีแล้ว เราเล่นกันมา 8 ปีแล้วนะทุกคน <laughs> หมดเงินกันเป็นเท่าไหร่นะคะก็ ครบรอบ 8 ปีแล้วนะแล้วก็มี กิจกรรมแจกตั๋ว ticket ซึ่งทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าเจ้าตั๋ว ticket พิเศษตัวเนี้ยมันเจ๋งมากๆเลย เพราะว่าเขาก็จะมีแบบเหมือนเป็นกาชาพิเศษมาให้เรากดนั่นเองนะนี่ เขาจะมี select pack มาให้นะคะแล้วก็จะมีพวกแบบ เป็นตัวที่แบบเหมือนเป็นตัวที่แบบในปีที่ผ่านมาตัวไหนแบบฮอตฮอตบ้างเขาก็จะเลือกเอามาให้เราได้กดใครที่พลาดไปเนี่ยก็สามารถที่จะมากดได้ในช่วงนี้แล้วก็ยังมีในส่วนของเกียร์ด้วยอุ๊ยรูปนี้สวยเชียร์ ขอแคปแป๊บ อ่ะไม่ติด อ่ะเรียบร้อย <laughs> อ่ะตัวนี้นะคะเป็นกิจกรรมนั่นเองเนาะเป็น เทศกาลฉลองครบรอบ 8 ปีนั่นเองนะอุ้ยดูตัวมูลตัวนี้ดีที่แบบเขียนหน้าเป็นแบบ rock and roll มากๆ <laughs> ดูสวยงามแล้วแซลลี่ที่อยู่บนคีย์บอร์ดก็ดูน่ารักนะไม่ใช่แซลลี่ที่อยู่บนคีย์บอร์ดโคนี่ที่อยู่บนคีย์บอร์ดน่ารักดีส่วนแซลลี่ตีกลองนะจ๊ะ ตัวนี้มันจะมีอยู่ในตัวที่แบบอัปเดตด้วยไหมอะ อ่ะ มีกาชานะคะ มีกาชามาให้กด โอ้ มีนี่ด้วย โอ้ นี่นะคะ อันนี้มันเป็นเหมือนเป็นกิจกรรมร่วมกันเนาะสำหรับทุกๆคนที่เล่นเกม LINE Rangers นะคะ เราสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้ เป็น global นะ อันนี้ก็คือทั่วโลกเลยนะคะ ถ้า น่าจะเป็นการ Special Planet Clear Event นะ ถ้าสมมติว่าเราเคลียร์ Special Planet นะคะ ครบ 1 ล้าน ซึ่งเคลียร์ไปแล้วเรียบร้อยนะ ครบ 1 ล้านก็จะได้ตั๋วกาชา 2 ตั๋ว ซึ่งเป็นตั๋วกาชาพิเศษเนาะ เป็นตั๋วสีรุ้งนะคะ แล้วก็ถ้าครบ 5 ล้านเนี่ย เราจะได้อีก 3 ตั๋ว ครบ 8 ล้านเราจะได้อีก 10 ตั๋วนะจ๊ะ โห แล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะ คิดว่าถ้าอยากจะดูกิจกรรมเต็มๆเนี่ย น่าจะต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะ เขาน่าจะมีเว็บไซต์สำหรับกิจกรรมทั้งหมดนั่นเอง อันนี้ก็เป็นกิจกรรมแชร์ อ๋อ เป็นกิจกรรมแชร์นั่นเองนะคะ มีคนมาป่วนนะ <laughs> มี surprise gift ด้วย ใคร login เข้ามาก็จะได้รับของนั่นเอง กิจกรรมเยอะมากเลยทุกคน <laughs> อ๋อ ตัวนี้เป็น <laughs> ไอ้นี่นะ ตัวนี้เป็น Ranger Pass โอ้ น่ารัก น่ารักเชียว อ๋อ นี่ค่ะ เป็นตัวใหม่นะ ตัวใหม่ก็คือนี่ ออกเป็นแนวนักดนตรีค่ะร็อกนะ รอบนี้เป็นแนว Rock and Roll นะคะ ดูเป็นแบบ eighty มากๆนะ เป็นตัว Ranger ใหม่นะคะ จะมีตัวบราวน์ที่เป็นแบบผมพังมาก แล้วก็ตัวมูนที่ผมเป็นเลข8 เข้าใจคิดจริงๆ นี่ แล้วก็มีโคนี่ที่แบบ เล่นคีย์บอร์ด ดูน่ารักอ่ะ เป็นตัวแบบ โอ้ย ตัวเกียร์ก็น่ารักนะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวเกียร์ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่เกียร์ไหม Clear all daily mission อ๋อ น่าจะเป็นเกียร์พิเศษที่เราเคลียร์ stage แล้วเราจะได้มานะ นี่ตัวใหม่ทั้งหมดก็มีดังนี้ อ้าว ไม่มีเซลลี่ตีกองหรอ แหม เซลลี่ตีกองไปไหนอะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในกิจกรรมกันหน่อยนะคะ ว่ากิจกรรมครบรอบ 8 ปีมีอะไรกันบ้าง เอาล่ะทุกคนมาดูกันดีกว่านะคะ ว่ากิจกรรมใน เทศกาลฉลองครบรอบ 8 ปีเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะ ไปดูกันที่ Special Stage กันก่อนเนาะ เพราะว่าหลักๆแล้วมันจะอยู่ที่ Special Stage นะคะ ก็เป็นนี่เลย เป็นดาวเคราะห์ฉลองครบรอบ 8 ปีนั่นเองเนาะ ซึ่งในดาวเคราะห์นี้มันก็จะแจกเป็นขนนกนั่นเอง เป็นขนนกนะ กับเงิน นะ ส่วนมากก็ เป็นช่วงเวลาของการเก็บสะสมขนนกว่าง่ายๆ คือช่วงเนี้ยหลายๆคนอาจจะแบบชอบถามไงว่าแบบทำไมพี่ถึงมีขนนกเยอะนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยกุ๊กกุ๊กก็เล่นพวกกิจกรรมแนวนี้แหละ ก็คือถ้ามีกิจกรรมที่มันเป็นเก็บสะสมขนนกแบบนี้กุ๊กกุ๊กก็จะเล่นนะ แล้วก็ เก็บสะสมขนนกให้ได้มากที่สุด เพื่อที่เวลาเราเล่นกิจกรรมอื่นๆน่ะ บางทีมันก็จะยังมีขนนกแบบเหลือเอาไว้อยู่เงี้ย เราก็สามารถที่จะเล่นได้เต็มที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อย่างเช่นพวกแบบ Advanced Stage ที่ต้องใช้ขนนกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องเก็บเอาไว้ใช้เนาะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ที่เราสามารถที่จะเข้ามาเก็บสะสมขนนกได้นะคะ ก็แนะนำนี่เห็นไหมดูดิ โอ้โห ใช้ทีมแต้มกบนะคะ ได้อีกตั้ง 120 เนี่ย โอ้ อลังการมากนะ นี่แหละถึงบอกว่ามันจะคุ้มค่ามากๆ ถ้าเราเข้ามาเล่นในช่วงนี้นะ แล้วก็การเล่นใน ดาวเคราะห์ครบรอบ 8 ปีเนี่ย ก็เป็นกิจกรรมที่เป็น global ด้วยนะคะ ทำทั่วโลกเนาะ เพราะฉะนั้นเรายิ่งเล่นเยอะ เราก็ยิ่งมีสิทธิ์ที่จะได้ของเยอะนั่นเอง แล้วก็มี ดาวเคราะห์อีก 2 ดวงนะ Exclusive Planet Leonard นะคะ ตัวนี้เนี่ย มันจะมาเมื่อไหร่ เราจะเล่นได้เมื่อไหร่ Exclusive Planet Leonard มีบอกไหม น่าจะออกมาเป็นเวลา โอ้โห จำไม่ได้แล้วว่าปกติเวลามันจะเป็นเท่าไหร่บ้าง แต่ก็มีเวลานะคะ มาเก็บกบกันนะ แล้วก็อันนี้เป็นเมกาคอย อันนี้จะได้เงิน แล้วก็ได้เจ้าตัวนี้ คอยบีดนะคะ ก็คอยบีดก็เก็บสะสมได้ของแน่นอน มีเก็บสะสมแล้วก็เอาไปแลกของได้แน่ๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันมีแลกอะไรได้บ้างนะคะ มาดูกันที่ นี่ Special Mission นั่นเองนะ ตรงนี้เนี่ย มี Special Mission มีเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการจอยกิลนะคะ หรือว่าเก็บสะสมเจ้าตัวนี้ นี่ เจ้าตัวกีตาร์ตัวนี้นะคะ เก็บสะสมกีตาร์กี่อันก็ว่าไปนะ มันก็จะมี ขึ้นมาบอกว่า เอ้ย เก็บสะสมกี่อันแล้วจะได้อะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นเก็บสะสม 10 อันน่ะจะได้กบนำ8ดาว 1 ตัวนะ เก็บสะสม 25 อันนะคะ ได้กบม่วง 8 ดาวเลยนะจ๊ะ โอ้ ใช้ได้นะเนี่ย แล้วก็ Clear Special Stage นะคะ ก็คือเจ้าดาวเคราะห์ครบรอบ 8 ปีเนี่ย นะ ในด่านต่างๆนะคะ ก็จะได้ของรางวัลดังนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เล่นไปเถอะ <laughs> นี่ไง coin bead นะคะ coin bead เก็บสะสม 10 อันก็ได้พวก material 20 40 80ได้เป็นขนนกสีรุ้งด้วยนะ และนอกนั้นก็จะเป็นพวกกิจกรรม กาชาการันตี เป็นกาชาการันตีนะคะ แล้วก็เป็นการวิ่ง stage event นั่นเองนะ วิ่ง stage event ก็อันที่มากที่สุดก็คือ 500 เมตรนั่นเอง แล้วก็เคลียร์ main stage ด่านสุดท้าย 444 นะคะ เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็มีเคลียร์ main stage ด่านยากด้วยนะคะ กิจกรรมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับ กิจกรรมครบรอบ 8 ปีนะ แต่ที่เด็ดสุดๆก็น่าจะต้องเป็นตัวนี้แหละที่ เก็บสะสมเจ้ากีตาร์เนี่ยนะ เก็บสะสมกีตาร์นะคะ แต่มันต้องทำ Daily Mission นะ Daily Mission ก็ทำไม่ยากนะคะ ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ทำ Daily Mission เสร็จก็สามารถที่จะรับ เจ้าตัวกีตาร์ได้ อ่ะ มาดูที่กาชากันดีกว่านะคะ กาชา มีอะไรกันบ้างนะคะ กาชา โอ้ย <laughs> มีเสียงแทรกเล็กๆนะ มีความป่วนอยู่ใกล้ๆนะคะ <laughs> อ่ะ กาชานะคะ เขาก็จะมีกาชาตัวใหม่เนาะ ที่เป็นกาชาประจำเดือนมีนาคมนะคะ ตอนนี้มีเป็น เรียกว่าเป็นออดอัพอยู่นะ ก็คือเพิ่มอัตราการได้รับนะคะ ตัวนี้ ตัวบราวน์ที่เป็น ที่เขาเป็นตัวอะไรอ่ะ เป็นนักร้องเนาะ แล้วก็ตัวมูนเนี่ยเป็นเล่นกีตาร์นั่นเอง ส่วนตัวตู้ที่เป็นครบทุกตัว มันก็จะมีโคนี่ด้วยนะคะ โคนี่น่ารักอ่ะ โคนี่น่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็จะมีอีเวนต์นี่ อีเวนต์ตัวนี้นะคะ ที่เป็นอีเวนต์ฉลองครบรอบ 8 ปีนะ ก็คือสะสมเจ้า ticket ตัวนี้นั่นแหละ ticket สีรุ้งเนี่ยแหละเนาะ แล้วก็เอามากด อ้าว กดได้หนเดียวเองเหรอเนี่ย <laughs> กดได้แค่ครั้งเดียวเองนะ แต่กูยังมีไม่ครบอ่ะ ต้องให้ได้อีก1อันอ่ะ กดได้ครั้งเดียวเท่านั้น one time only ทุกคน โอ้ ในนี้ทั้งหมดเนี่ยกูก็ ยังไม่มีอยู่แค่2ตัวเองนะ กดได้ครั้งเดียวเอง กับอันนี้ อันนี้กดได้เรื่อยๆ ก็จะมีอีกตู้หนึ่งนะคะ ที่เป็น ครบรอบ 8 ปีเหมือนกัน แต่กดได้เรื่อยๆ อันนี้กดได้รอบเดียว อันนี้กดได้เรื่อยๆ นะคะ แค่นั้นเองเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ อีตัวกดได้เรื่อยๆเนี่ย กูมีไม่กี่ตัวเอง มีน้อยมากเลย ก็คือเราก็ต้องสะสมไอ้เจ้าตัวตั๋วเนี่ยแหละมากดนะ ต้องมาดูแล้วล่ะว่าสิ้นเดือนเราจะสะสมได้เท่าไหร่ แต่ไอ้กดได้อันเดียวเนี่ยคือ มีแล้วไปซะเยอะเลยอ่ะ มีแค่2ตัวเองที่ไม่มี อุ๊ย ต้องหาให้ได้อีก1ตัวทุกคน นี่ไง PlayStation Event 3รอบใช่ไหม อ้าว เกียร์เต็ม เฮ้ย เราเคลียร์ Stage Event 3รอบเราก็จะได้ ไอ้นั่นแหละ ได้ตั๋วอีก1ตั๋ว แล้วเราก็จะได้กดได้เลย งั้นเดี๋ยวเราไปรอกดกันทุกคน เดี๋ยวกูไปเล่น Stage Event 3รอบ ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะคะ จัดไปดูว่า กด ID ละครั้งเนี่ย <laughs> ID หนึ่งกดได้1ครั้งเนี่ยเราจะกดได้อะไรเนี่ย และตัวส่วนใหญ่ก็มีแล้วด้วยนะ มีแค่2ตัวเองที่บอกนะที่ยังไม่มีอ่ะ โห ค่าพลังห่วยมาก <laughs> โอ้ 200 ไม่ได้คุ้มเลยนะจ๊ะ Stage Event เนาะ ไปดูที่ Stage Event นะคะ Stage Event ต้องตั้งทีมก่อนนะ ซึ่งกูก็ยังไม่ได้ตั้งนะจุดนี้นะ ไม่เป็นไร เราก็เอาตัวเข้า ตัวนี้ใส่เกียร์ไว้ไหม คือตัวไหนที่ใส่เกียร์ไว้นะ กูก็จะเอาเข้าเนาะ ไม่ได้มีหลักการแต่อย่างใดนะ จริงๆ <laughs> ไม่ได้มีหลักการใดๆโห ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นตัว hyper ซะส่วนใหญ่เนาะ เป็น hyper หมดเลยอะ 200,000 เองไม่เอา ก็เอาขึ้นไปก่อนนะ ตัวไหนที่ แชมเปญนี่หูยังใช้อยู่นะ <laughs> คนอื่นเขายังใช้กันอยู่ไหม แต่เรายังใช้อยู่นะ ประมาณนี้แหละเนาะ ประมาณนี้ละกัน ไปกันเบาๆแบบนี้นะคะ นี่ เรียบร้อย เราวิ่ง normal ดูแล้วกันเนาะ ลองวิ่ง normal นะคะ โห แล้วยังไม่มีตั๋วเลยอะ <laughs> ของเดือนนี้คือก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะ ก็คือนี่ก็เป็นการเล่นครั้งแรกในการอัปเดตใหม่เลยนะ มาดูกันว่าเราจะสามารถวิ่งไปได้เท่าไหร่ มันต้องวิ่งให้ได้500ใช่ไหม ตัวไอ้นี่ ตัวภารกิจพิเศษนะคะ วิ่งให้ได้ 500 นะคะ แต่ว่า เราจะทำภารกิจที่ได้ ไอ้นี่ ภารกิจที่ได้ตั๋ว ครบรอบ 8 ปี เพราะฉะนั้นจะเป็นภารกิจที่ต้องทำเล่น Stage Event 3 รอบ เล่น Stage Event 3 รอบนะคะ แล้วเดี๋ยวกูจะได้ตั๋ว ที่ขาดหายไป 1 ตั๋วนะ <laughs> แล้วกูจะได้ไปกดกาชานะ ที่เป็นตู้ที่แบบ 1 ID กดได้ 1 ครั้งอะนะ skill ที่ spawn ตัวออกมา 2 ตัวเนี่ยคือเลิศนะจริงๆอะคือแบบ มันช่วยให้เราแบบความโกงมาเต็มอะ มี 2 ตัว โหดมาก
ยำ
หืม
ตาตา
หืม
ตาตา
Potatoes มีคนอยากดู potato นะ อ่ะ <laughs> แต่ อ๋อไม่ถึง 500 อ่ะ ฮือ โอ้โห ขาดไปหน่อยนึง ทำไมอ่ะ อีกรอบ เราต้องเล่น 3 รอบอยู่แล้วนะคะ แต่ <laughs> ทำไมเมื่อกี้ไม่ถึง 500 วะ อะไรอ่ะ หรือเราดูดิ โอ้โห บาวโยมินี่โดน nerf ปะเนี่ย บาวโยมิไม่ออก skill อะ โยมิโลก โดน nerf ขนาดนี้เลยเหรอ นี่ไม่ออก skill เลยนะ ตัวเก่าแล้วก็เงี้ยละเนาะ เขาก็จะ nerf ตัวเก่าๆไปเรื่อยๆ ไหนดูดิ ตัวนี้ โทวะ โทวะออก skill นะคะ ตัวใหม่ๆก็เงี้ยแหละเนาะ อ่ะ วิ่งกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ถึง 500 นะคะ เฮ้ย ตัวไอเนี่ย เปกัสซัสอะ ยังออก skill มากกว่าโยมิอีกอะ <laughs> โยมิคือ nerf จัดเลยปะ อ้าว เปกัสซัสตายไปแล้ว แล้วใครจะกดอมตะล่ะลูก เฮ้อ อ่ะ ได้อยู่ ไม่มีตัว buff วิ่งเร็วเลยอะ หรือเราควรจะต้องเอา ตัวอื่นมาช่วย buff วิ่งเร็ว โอ้ยไม่มีอมตะ อาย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 โอ้ยหนนี้วิ่งได้น้อยกว่าเดิมอีกนะ 404 เดี๋ยว กูกูขอเพิ่มตัว buff อมตะก่อนนะ <laughs> buff วิ่งเร็วจริงๆคือเป็น buff วิ่งเร็ว จะเอาตัว buff วิ่งเร็วมานะคะ buff วิ่งเร็วก็ จะมี ที่กูกูใช้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เราควรจะเอาตัวนี้ไปไหม ควรเนาะ เอาตัวนี้ไปดีกว่า แทนตัวไหนดีอะ แทนตัวนี้ละกันวิ่งช้า กับอีกตัวหนึ่งก็ ต้องเป็น นี่ ฮิเมะนะคะ ฮิเมะเอาไว้บัฟอีกเช่นกัน แทนตัวนี้ดีกว่า แทนแชมเปญไปละกัน อ่ะ โอเค เพิ่มตัว buff อมตะ กับ buff วิ่งเร็ว เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ไม่มีแท้งมาให้เลยนะคะ อือหือ อ่ะ ก็มีโทวะมาให้นะ ฮิเมะ buff ไหม buff วิ่งเร็วไหม ปึ๊บ เรียบร้อย โอเค มี buff วิ่งเร็วให้นิดนึง ยังดี ยังดี ก็ยังดี <laughs> ก็ยังดีนะ เอ้ย ได้ตัววิ่งเร็วมาแล้ว คือบางทีอ่ะ ไม่ได้ของพิเศษที่เป็นวิ่งเร็วเลยอ่ะ แบบ งก ความงกนี้อะนะ อ่ะ วิ่งเร็วไปจ้ะ ใครมาบัฟวิ่งเร็วหน่อยดิ ไปจ้า นี่ เปกาซัส เปกาซัสนี่ยังใช้ได้นะ ใช้ได้ดีกว่าโยมิอีกอะ ถ้าจะวิ่งเร็วนะ ไปจ้า วิ่งจ้า นี่ ได้บัฟมาจากเปกาซัสนะคะ ดีมาก ดีมากลูก เยี่ยม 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 อุ๊ย ตายไปใช่ไหมเนี่ย เปกาซัสอะ วิ่ง ฟืบ อุ๊ย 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 โอ้โห ไม่ได้ <laughs> สงสัย 500 นี่ต้องวิ่ง easy แล้ว โอเค เราวิ่ง 3 รอบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ ตัวนี้ โอ้ อ่ะ มีหลายตัวนะ รับให้หมด นี่ไง อ๋อ เราวิ่ง 200 เราก็ได้ ตั๋วเหมือนกัน โอเค มัวแต่ไปโฟกัสที่อันนี้อ่ะ อ่ะ โอเค ได้ตั๋วมา พอสมควร เราจะมากดอันนี้กันนะคะ ก็คือเป็นตู้ฉลองครบรอบ 8 ปี นั่นเอง ซึ่งตู้นี้เนี่ยจะกดได้แค่ ID ละ 1 ครั้งนะทุกคน ใช้ 30 ตั๋วนะคะ ก็เดี๋ยวจะกดเลย กดแล้วนะฟึ้ม มาดูกันค่ะว่าจะได้ตัวอะไร อยากได้ตัวกบที่สุดอะตัวเลโอนาร์ดอะ แงว ได้บอสจระเข้อะซึ่งแบบบอสจระเข้คือแบบ 240 ไม่ว่าจะไงไม่รู้จะอัพยังไงแหละ หมดแหละ ก็มีอันนี้นะคะที่เป็นตู้นี้ที่กดครั้งละ 10 ใบ ซึ่ง <laughs> รอไปก่อน โอเค ก็สำหรับ การอัปเดตนะคะ ฉลองครบรอบ 8 ปีนะคะ ก็ มีกิจกรรมมาให้เล่นเยอะแยะมากมายนะ ที่สำคัญก็คือ Special Stage ที่เราจะต้องเข้าไปเล่นสะสม ที่เป็นของรางวัล global นะ ที่เอาไว้แบบเล่นแบบทั่วโลกนะคะ ก็น่าสะสมอยู่ แล้วก็ในส่วนของ ตัวขนนกด้วย อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนควรเล่นนะคะ ก็คือเก็บสะสมขนนกเอาไว้เล่น ในกิจกรรมอื่นๆนั่นเองนะ ขนนกเนี่ยบางคนก็รู้สึกว่าหายาก สำหรับบางคนก็รู้สึกว่าหาง่าย เพราะฉะนั้นมีไว้ก็ดีกว่าไม่มีนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ได้ดูกันเท่านี้นะคะ เอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับเกม LINE Rangers ก็จะมีเสียงแทรกเล็กๆนะ <laughs> ความป่วนอยู่ข้างๆนะคะ เอาไว้เราเจอกันใหม่นะคะ เอาไว้เรา กลับมาพบกันอีกนะสำหรับเกม LINE Rangers นะคะ ก็จะพยายามเข้ามาอัปเดตกันนะ ช่วงนี้ มีเกมหลายแบบที่กูเล่นอยู่นะ อย่างเช่นเกม NFT หรือเกมไฟนั่นเองนะ ซึ่งถ้าใคร ชอบเล่นเกมแนวนั้นเหมือนกันก็ลองติดตามดูแล้วกัน ช่วงนี้ก็จะมีเกมแนวนั้นลงช่องค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ เอาไว้เราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย